ดูดวงชาวราศีพฤษภดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งนกน้อยจะนำพาซึ่งข่าวดี ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนานกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านแล้ว ครับผมดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งครอบครัว ครับผมครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ครับจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเตรียมตัวรับทรัพย์เงินก้อนใหญ่ ครับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาเหรียญใหญ่มาเริ่มรอท่านแล้วสวรรค์ส่งมอบสิ่งนี้มาให้แก่ท่าน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลาม หัวใจพองโตหานกู้เกิดความแช่มชื่น ต้นไม้อิงหลังนะครับท้องฟ้าสีคราม จะเกิดความประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้มีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในโชคชะตายังมีเกณฑ์ชะตามีการยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผมไล่ลำกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะนั้นสิ่งต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินกับปัญหาต่างๆ ท่านจะได้แก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ในอำนาจบุญบารมีวาสนาการส่งมอบอะไรบางอย่างให้กับใครบางคนเป็นเรื่องที่ดี เราบอกเขาเรียกว่าตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการริเริ่มเริ่มต้นใหม่ ค่อยๆประดิษฐ์ประดอยนะค่อยๆสร้างฝัน ค่อยๆแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ปัญหาต่างๆที่ตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรที่เข้ามารุมเร้านะครับ คอยไล่ลำปัญหาต่างๆ ให้ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกจะต้องแก้ไขตกตำแหน่งจัดเมนแล้วเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดี อย่าไปกลัวกับมันนะครับผมมันตกตำแหน่งเรือนชะตาของมันไม่ดีในเจ้ากรรมนายเวรในสิ่งที่ไม่ดี นะผมเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจกับปัญหาต่างๆ เดี๋ยวดวงชะตาของท่านจะตกตำแหน่งเดอะซันเอง แสงสว่างปก ส่องแสงลงมาธงปักธงครับซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน นะผมรอจองไว้ก่อนแล้ว นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาจิตใจของท่านด้วยความอ่อนโยนจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ วงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีดวงชะตาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ให้ทำตามแบบแผนเท่านั้น วงล้อวัฏจักร Wheel of Fortune เกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองเป็นไปตามโชคชะตาอย่าผิดแผกแหวกแนวอย่าไปทำแปลกกว่าชาวบ้านเขา เพราะฉะนั้นการทำแปลกอาจจะนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะแต่ว่านะครับช่วงชะตาช่วงนี้อย่าพึ่งแล้วกัน นะผมการที่ท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งความตึงเครียด ประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนานะผมจะได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่จะต้องทำนะผมทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานพระราชาส่งมอบถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าทำให้ท่านกระวนกระวายกระสับกระส่ายนอนไม่หลับกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกที่จะต้องได้กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะรู้สึกนะครับผมแสงสว่างเข้ามาโอ้โหมีความสุขมากทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วนะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนะครับผมนะมันเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ข้าพเจ้าแทบจะทนไม่ไหวเพราะฉะนั้นนะครับเปิดทางสว่างให้แก่ท่านไหว้กล่าววัดก้าววาทำบุญกุศลวาสนาธรรมทานวิหารทานสังฆทานเป็นปัจจัยให้ท่านเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นท่านจงทำคุณงามความดีเท่านั้นครับกรรมอันใดที่ท่านได้กระทำแล้วกรรมนั้นย่อมย้อนสู่ตัวท่านถ้ากรรมใดเป็นกรรมดีก็จะทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายแสงสว่างนะผมปลดล็อกกับทุกสิ่งทุกอย่างกรรมไหนเป็นกรรมชั่วเป็นกรรมที่ไม่ดีจะทำให้ท่านตกต่ำเบี้ยดินเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมนั้นมีจริงกรรมติดจรวดนะผมเวอร์ชัน Millennium Edition นะครับท่านอย่างรวดเร็วทันทีทันใดตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นชะตาแบบนี้ไม่ธรรมดา อัศวินขี่ม้าถือดาบก็แปลว่าต้องปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นนะผมมันไม่ปราบไม่ได้คนมันนิสัยไม่ดี นะผมนะปราบในที่นี้คือปราบด้วยสติปัญญาของท่านนะครับการที่ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านตกตำแหน่งแฮงแมน รู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำรู้สึกเบี้ยดินนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเดประดังเข้ามา ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดกับทุกสิ่งทุกอย่างการส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าปฏิเสธกับคนอายุน้อยกว่าที่จะส่งมอบถ้วยทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผันพระราชาถือเหรียญแล้ว พระราชานั่งบนบัลลังก์ถือเหรียญตกตำแหน่งดวงชะตาของท่านแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เฮงเดี๋ยวก็รวยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ยังมีเกณฑ์ชะตาตกตำแหน่งบริวารก็คือคนอิจฉาให้ร้าย ใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตานะครับด้วยอำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาของท่าน อยู่ให้เป็นจัดหนักจัดเต็มให้เป็นนะครับเพราะว่ามันพลาดพลั้งมันจะเป็นยังไงฟ้าผ่าเปี้ยง The Tower เจ็บปวดรวดร้าวนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่อยู่กันในลักษณะแบบนั้นครับอยู่ให้เป็นก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา นะครับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดเพราะฉะนั้นอยู่แบบชิงไหวชิงพริบ นะครับโลกนี้มันโหดร้าย นะผมชิงไหวชิงพริบด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาการส่งมอบถ้วยทองอำนาจบารมีวาสนามันเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว นะผมรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกยับแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ตกตำแหน่งเดอะสตาร์ ส่องแสงมนจันทราเข้ามาสู่ตัวท่านชะตาชีวิตจะสุขสมสมหวังดังใจหมายโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับในโชคชะตาตกตำแหน่ง The Lover ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนเสน่ห์มนจันทราดวงแบบนี้ธรรมดาซะที่ไหน นะผมการที่ท่านสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ นะผมจะมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้น นะครับจะได้รับเรื่องราวข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาแน่นอน ในชีวิตนี้มีแต่เรื่องดีๆจงรับพลังบวกเข้าไว้ นะครับผมคลิปของเราก็เน้นพลังบวกนะบอกไว้ก่อนนะหมอซันก็เน้นดูดวงพลังบวกนะครับไม่ดูพลังลบนะครับจะให้ทำนายทางด้านลบก็ได้แต่ว่าไม่ทำนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับผมทำให้ท่านสุขสมสมหวังมันจะเป็นไปตามนั้นนะครับผมท่านจงรับพลังบวกท่านเคยได้ยินหรือไม่ นะครับเรื่องราวต่างๆที่นะครับผมการรับพลังบวกเขาจะมีความเชื่อของชาวต่างชาติมากหรือว่าคนไทยก็เชื่อนะครับผมถ้าท่านไม่รับพลังบวกดวงชะตาของท่านจะไม่เปิด นะครับผมถ้าท่านรับพลังลบมากๆดวงชะตาของท่านจะตกต่ำเบี้ยดิน นะเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มรับพลังบวกครับสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานทำแต่คุณงามความดีรับรองดวงเปิดแน่นอนนะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ติปหมอซันได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ สวัสดีครับ